น่ากลัว
โปรดใช้เกียร์สอง
เฮ้ยแต่มันน่ากลัวจริงๆนะ
ก็จริงอะดิ
โหมันมืดเข้านี่ทางเข้ารีสอร์ทเหรอเนี่ย
เออ แล้วใครจะข้ามมาพักวะ ฝนตกถนนลื่น
ตายละ
โลนี่เกียร์ต่ำแล้วนะโลเนาะมันอืด
ใช่ อันนี้แตะเบรกไปเรื่อยๆเหรอ
เออ แต่มันก็อืดแล้วล่ะ
ไม่ถ้าเกิดมันลื่นจริงๆถ้าเกิดมันลงเขายังไงมันก็อันตราย
อืม
เพราะถ้าเกิดเบรกปุ๊บมันก็ไหลได้อยู่ดี ตัวนี้มันคงไม่ไหลหรอก
ใช่ถนนเป็นแบบลาดยางขรุขระ มันไม่ได้แบบปาดเรียบ
เป็น ถ้ามันเป็นลูกรังก็ว่าอย่าง
ผ่านหน่อไม้กันดีกว่ามั้งเรา
ไหลลง
ผ่านหน่อไม้ไผ่ตรง
ไม่เอาเสียมมา ฟันเอาไม้ทั้งนั้นเลย
อันนี้มันเรียกไผ่อะไรไม่รู้
ไผ่ภูเขา มึงลงได้อย่างนั้นน่ะ
ลงอีกทีก็บอกทางลงเขา
แล้วขึ้นยังขึ้นยังไงวะเนี่ย
ขึ้นก็ขึ้นเกียร์สองไง เนี่ย ติดป้ายไว้ตลอดเลย ลื่น
รูปป้ายก็น่ากลัวมากเลย
อืม นี่มาตอนกลับให้อาจารย์ขับ
อาจารย์เขาไม่มีรถเหรอวะ
ก็เขามาคณะไงเขาไม่ได้เอารถมา
เอาแล้วเขาไม่กลับมากันอะนะ
เขามารถตู้ คณะกลับพรุ่งนี้
อืม
เขาจะกลับไปสอน
อันนี้เรื่องเยอะกว่า วันกับรถตู้เองนี่ ลงไปอีกแล้ว
อ๋อทางมันเป็นงี้ไงเขาบอกว่าระวังทางจะลื่น ไม่เป็นไรหรอกดอกยางเราดีเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นาน
อะไรวะรถ2 ปีนะ
นะ
รถกี่ปีนะ2 ปีเอ้ย2
รถสองปีกว่า
ปีมันเปลี่ยนยางกันเหรอ
โอ้ยมันจริงๆแล้วปีสองปีอ่ะมันก็ได้มันได้เวลาเปลี่ยนยางตามไอ้นี่นะตามไอ้นี่แล้วตามไมล์แล้ว
เหรอ
อืม